Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
สวัสดีครับ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ 50 เพราะชีวิตต้องเดินหน้ามากกว่าอยู่กับที่ กับผม อนุรักษ์อินตาบุญมา สำหรับ episode ที่ 49 ก่อนหน้านี้ เราได้ฟังเรื่องเล่าจากคุณหมาย ในชื่อตอน เพราะทำได้ทุกอย่างฉันจึงกลายเป็นมนุษย์เป็ดไปแล้วนะครับ วันนี้ทุกท่านพบกับผมครับ วันนี้เป็นไงบ้าง รู้สึกเบื่อและไร้จุดหมายอยู่หรือเปล่า เคยไหม รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต ไม่มีจุดหมายปลายทาง รู้สึกเหมือนตัวเองจมอยู่กับที่เดิมมาตลอด ไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย ไม่ว่าจะมาจากการเรียนที่เราไม่ชอบ หรือไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือการที่สิ่งใหม่ๆในชีวิตนั้นซ้ำซากจำเจเป็นอะไรเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่รู้อยู่แล้วจนตัวเองรู้สึกหมดไฟในการทำสิ่งต่างๆ ขาดการพัฒนาตัวเอง กลายเป็นตัวเองคนเดิมกับเมื่อวาน วันนี้ผมมีหลักปรัชญา ที่ได้จากหนังสือคัมภีร์ห้าห่วงของมิยาโมโตะมุซาชิ ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่รู้จักความพ่ายแพ้ในการสู้รบ ที่ทำให้มุมมองในชีวิตของผมไม่เหมือนเดิม คัมภีร์ห้าห่วงที่ถูกเปรียบเปรยว่าเป็นตำราพิชัยสงครามซุนจื่อของญี่ปุ่น โดยแก่นแท้ของคัมภีร์ห้าห่วงก็คือ การกล่าวถึงธาตุทั้งห้าประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่จากธรรมชาติ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และธาตุสุดท้ายก็คือสุญญากาศ ที่เปรียบดังสัจธรรมของมนุษย์ หรือก็คือความว่างเปล่าในจิตใจ โดยวันนี้ผมยกมาสั้นๆแค่3ธาตุนะครับ โดยเริ่มกันที่ธาตุแรก ธาตุที่1 ดิน เปรียบเสมือนกับการรู้จักพื้นฐานของตัวเอง โดยในคัมภีร์ของธาตุดินนี้ มุซาชิจะกล่าวในเรื่องของการเรียนรู้ เข้าใจพื้นฐานของดาบ เพลงดาบ รวมถึงตัวตนของผู้ฝึกวิชา ซึ่งหากเราเปรียบเทียบเป็นหลักการความคิดแล้ว สิ่งนี้คือการรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของเรานั่นเอง เมื่อรู้จักจุดแข็งหรือข้อได้เปรียบของตัวเองแล้ว ก็จงหมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ นำจุดแข็งมาพัฒนาจุดด้อยของเรา ดังที่มุซาชิได้กล่าวว่า หากเจ้ารู้จักภาพรวม เจ้าก็จะรู้จักรายละเอียด และจากน้ำตื้น เจ้าจะสามารถย่างก้าวเข้าสู่น้ำลึกได้ ธาตุที่2 น้ำ น้ำจะเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะที่ใส่ ไม่ว่าจะมีมุมหรือโค้งเช่นไร น้ำไม่ว่าจะเป็นหยดเพียงหนึ่งหยด หรือเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ น้ำก็ยังเป็นสีฟ้า เราจำเป็นที่จะต้องมีการยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ต้องมีกลยุทธ์และความสามารถในการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับสภาวะแปรปรวน ที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จงเป็นน้ำที่ปรับเปลี่ยนรูปร่างและอัตลักษณ์ อย่าเป็นดังหินแข็งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือปรับรูปทรงได้ ธาตุที่5 สุญญากาศ หรือความว่างเปล่า เปรียบเสมือนการคิดนอกกรอบเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง สุญญากาศในที่นี้มุซาชิเปรียบกับการที่เราสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ เช่นเดียวกับความว่างเปล่าธาตุอากาศ วิญญาณ หรือธรรมชาติรอบตัว การรับรู้ถึงพลังเหล่านี้ และสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้ได้ นักรบผู้นั้นก็จะมีความได้เปรียบขั้นสุด ถ้าเรามองสะท้อนมาในมุมมองของชีวิต ก็คือเราต้องรู้ว่าเรากำลังมองไม่เห็นสิ่งใด หรือว่าเรากำลังยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ มากเกินไปหรือไม่ วิธีการก็คือ การเริ่มต้นกลับมามองในมุมมองของภาพที่ใหญ่ขึ้น หรือการที่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ก็อาจทำให้เราคิดนอกกรอบไปยังจุดที่เราอาจไม่เคยมองเห็น และสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ ดังที่มุซาชิได้กล่าวว่า การที่เรารับรู้ว่าสิ่งไหนอยู่ใกล้ตัว ก็จะทำให้เรารับรู้ต่อว่าสิ่งไหนที่อยู่ไกลตัว ฟังมาถึงตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าหลักการของมุซาชินั้นจะเน้นไปที่ปัจจัยพื้นฐานของตัวเอง และสิ่งรอบตัว ซึ่งเปรียบเสมือนกับธาตุทั้ง 5 ที่เป็นพื้นฐานของโลกใบนี้ การพัฒนาตัวเองก็เช่นกัน มันไม่มีจุดสิ้นสุด มันอยู่รอบๆตัวท่านเสมอ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค้นหาและฝึกฝนธาตุทั้ง 5 กับการพัฒนาตนเอง จนเกิดเป็นพื้นฐานในความแข็งแกร่ง ดังมิยาโมโตะมุซาชิครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไป หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube Spotify และ Facebook Goodday Station สามารถไปติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ยินดีมากๆที่จะได้สร้างวันดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในทุกๆวันครับ และสำหรับ episode ที่ 50 ตอนเพราะชีวิตต้องเดินหน้ามากกว่าอยู่กับที่ และผมอนุรักษ์อินตาบุญมา หวังว่าเราจะช่วยคลายกังวลใจตลอดทั้งวันไม่มากก็น้อย สำหรับก่อนนอนคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน